ค่ะ ถวายข้าวพระเสร็จแล้วพระฉันเสร็จแล้วเฮามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ศูนย์นะคะ กินเสร็จแล้วเฮาก็สิคอยเก็บถ้วยเก็บชามกันแล้วก็จัดสถานที่กันเพื่อทำบุญลอยกระทงลอยกระทงมื้อแลงนี่เด้อจ้า
ครับช่วงนี้พี่น้องน้อง กันแห้งไปเด้อ
สวัสดีค่ะแซ่บบ่ทางนี้แซ่บบ่ <laughs> ทางนี้แซ่บบ่ แซ่บแซ่บแซ่บ
ครับช่วงนี้กำลังไลฟ์สดนะครับอ่าบุญกฐินบ้านเฮาไลฟ์สดกันนะครับอ่าพี่น้อง
ค่ะ คะ อ๋อ
เห็นกับกดไลค์กดแชร์ในเด้ออ่าที่ไลฟ์สดออกไป
หลายงานโพดยาย โอเค
นะครับ
อ๋อกลุ่มนี้แซ่บบ่
แช
สวัสดีค่ะสอบต
่
คนหล่อแซ่บบ่คะมื้อแลงมีงานอีหยังนะคะอยู่บ้านเฮามื้อแลง ลอยกระทง หลังจากกินข้าวกินปลาแล้วแล้วเฮาก็เอ่อเก็บถ้วยเก็บชามซอยกันแล้วก็เฮาก็สิมาเฮ็ดกระทงร่วมกันเพื่อที่จะเป็นความสามัคคีของหมู่บ้านเนาะ โอเคแซ่บๆเด้อ ค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่ อันนี้คือ
ครับสวัสดีครับ
อ่าผู้ใหญ่อุดมหานพิรมนะคะ เป็นผู้นำชุมชนของหมู่บ้านหนองหะนะคะ เพิ่นกำลังกินข้าวเดี๋ยวเฮาสิมาสัมภาษณ์ขออนุญาตเด้อผู้ใหญ่สัมภาษณ์แหน่มื้อแลงงานเฮาบ้านเฮามีหยังเนี่ยคะ
อ่ามื้อแรกอ่ะช่วงแรกเริ่มต้นก็จะมีอ่าทางพระคุณเจ้า อาจจะเริ่มพระพุทธมนต์เป็นชุดใหญ่ชุดสุดท้ายเป็นคืนสุดท้าย
ค่ะ
นะครับก็หลังจาก อ่าสวดมนต์แล้ว
ค่ะ
ก็จะได้ พระคุณเจ้าก็จะได้นำพา เว้าคำถวายกระทงหรือว่าคารวะแม่น้ำคงคา
ค่ะ
ให้พี่น้องเฮาก็ได้เว้าตามครูบาอาจารย์ตามพระครูที่ได้นำพาเว้า
ค่ะ
กระทงเฮาก็บ่แม่นเฮาเฮ็ดมาขายเฮาเฮ็ดมาให้พี่น้องบูชากัน
ค่ะเป็นเงินเข้าวัดอ่าเป็นเงินเข้าอ่า
เพื่อลอย เข้ากองกฐินในกันนี่ล่ะ
กองกฐินในกันเนาะ
อ่า
อืมเรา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 มื้ออื่นนี่แหละคะเพิ่นเพิ่นมีมันมีอ่ารายการอิหยังแหน่คะ
มื้ออื่นเช้าก็มีการทำบุญตักบาตร
อืม
ตักบาตรแล้วก็
ค่ะ
เคลื่อนองค์กฐินไปทอดถวายอยู่ที่วัด
ค่ะ ที่วัดเนาะ อืม
ก็มีรถแห่ให้พี่น้องในม่วนตึดตึงตึดตึงนำ
ตึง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 แต่พอม่วนๆแห่ไปพ่อบ่ได้
พอบ่คลายเครียด
หน้าบูดใส่กันเนาะอืมม่วนนำกัน
อ่า บุญนี่ก็คือบุญกฐินกับกฐินปลอดเหล้าปลอดการพนัน
ค่ะ โอเคหมู่บ้านเราถือว่าเป็นหมู่บ้านศีลห้าเนาะ
ทุกอย่างนะครับ ครับ
โอเค
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้นำแหน่เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ